ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองมดแดง ราชประสิทธิ์วิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบหก ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ขนาด ยี่สิบ ไร่ นายวิสิตสุธรรม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสมนึกปิ่นเพชร เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ช่างไฟฟ้าจำนวน หนึ่ง คน และครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านหนองมดแดง ราชประสิทธิ์วิทยาคม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนในเขตพื้นที่บริการคือบ้านหนองมดแดง โดยมีจำนวนนักเรียนดังนี้ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบหก คน นักเรียนในระดับประถมศึกษาจำนวน เก้าสิบห้า คน และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบ คน รวมนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน สีประจำโรงเรียน สีแสดเทา คำขวัญของโรงเรียน ศึกษาเด่น เน้นวินัย ใฝ่กีฬา พัฒนาสังคม โรงเรียนบ้านหนองมดแดง ราชประสิทธิ์วิทยาคม แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงาน นางสาวอัมพาบุภา สอง งานบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงาน นายพิรพัฒน์ โจทย์พิมาย สาม กลุ่มงานบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มงาน นางสมนึกปิ่นเพชร สี่ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงาน นายวิสิตสุธรรม ในการดำเนินงานของ สี่ กลุ่มงาน มีการดำเนินงานในแต่ละกลุ่มงานดังนี้ งานวิชาการ สถานศึกษาให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละระดับชั้น ผู้เรียนมีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม สิบสอง ประการตามหลักสูตร มีทักษะการทำงาน และทักษะอาชีพเหมาะสมตามช่วงวัย และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่ถูกต้องเหมาะสม ด้านบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการส่งเสริมวินัย คุณธรรม และจริยธรรมให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามมาตรฐาน และจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลัก และสมรรถนะประจำสายงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเกิดผลการปฏิบัติงานที่ดี มีการอบรมพัฒนาทางการศึกษา ที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยี เครื่องมืออำนวยความสะดวกที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และผู้บริหารมีการเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายใน และให้คำปรึกษา แนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ สถานศึกษามีการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา และการควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ มีการรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีต่อผู้บริหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนการใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า มีการจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ให้เป็นปัจจุบัน มีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำบัญชีการเงินอย่างถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีโครงการกิจกรรม และการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม พร้อมทั้งมีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ และการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านบริหารทั่วไป สถานศึกษาจัดทำแผนการพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี และแผนยกระดับคุณภาพการศึกษาที่เป็นรูปธรรม และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารงาน และดำเนินงานธุรการอย่างเป็นระบบ มีการกำหนดวิสัยทัศน์เป้าหมาย การพัฒนาสอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน มีการสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ผู้บริหารมีการบริหารจัดการโดยยึดหลักว่า การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยยึดหลักนิติธรรม มีความถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ยึดหลักความคุ้มค่า ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม จัดโครงสร้างการบริหารอย่างเป็นระบบ และมีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน ส่งเสริมกระบวนการทำงานเป็นทีมแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจ ยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดให้มีสื่อเทคโนโลยีเข้าสู่ห้องเรียน ทุกห้องเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และสถานศึกษาจัดทำวารสาร จุลสาร เว็บไซต์ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน ด้านงานนโยบายจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม โรงเรียนบ้านหนองมดแดงราชประสิทธิ์วิทยาคม ได้ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ดังนี้ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนและเตรียมความพร้อมโดยการสร้างข้อตกลงนโยบาย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างผู้บริหารกับครูผู้สอน มีโครงการกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที โดยครูมีการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดและ Test Blueprint และใช้การวัดผลตามมาตรฐานการเรียนรู้และแนวข้อสอบของสทศ และนำผลมาแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการนิเทศ กำกับติดตามและตรวจสอบการดำเนินงาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ โอ เน็ต เอ็น ที โดยใช้การมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลจากการดำเนินงานในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ดังต่อไปนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาษาไทยได้คะแนน ห้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง คณิตศาสตร์ได้คะแนน ห้าสิบหกจุดหนึ่งสอง คะแนนรวมเฉลี่ย ห้าสิบหกจุดสี่หก จากการเปรียบเทียบทั้งสองรายวิชา มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ ตารางเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับกลุ่มตาจง โรงเรียนบ้านหนองมดแดงราชประสิทธิ์วิทยาคม มีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบหกจุดสี่หก อยู่อันดับ สาม ของกลุ่มตาจง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาษาไทยได้คะแนน ห้าสิบสองจุดเก้าแปด ภาษาอังกฤษได้คะแนน ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด คณิตศาสตร์ได้คะแนน สามสิบสามจุดสามสาม วิทยาศาสตร์ได้คะแนน สามสิบเจ็ดจุดสองห้า คะแนนรวมเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดหกหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาษาไทยได้คะแนน ห้าสิบจุดสามเก้า ภาษาอังกฤษได้คะแนน สามสิบสองจุดห้า คณิตศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบแปดจุดแปดเก้า วิทยาศาสตร์ได้คะแนน สามสิบสี่ คะแนนรวมเฉลี่ย สามสิบหกจุดสี่ห้า จากการเปรียบเทียบทั้ง สี่ รายวิชา มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศคือรายวิชาภาษาอังกฤษ ตารางเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านหนองมดแดงราชประสิทธิ์วิทยาคม ภาษาไทย อยู่อันดับที่ ห้า ของกลุ่มตาจง ภาษาอังกฤษ อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มตาจง คณิตศาสตร์ อยู่อันดับที่ ห้า ของกลุ่มตาจง วิทยาศาสตร์ อยู่อันดับที่ ห้า ของกลุ่มตาจง สรุปคะแนนเฉลี่ยรวม อยู่อันดับที่ สี่ ของกลุ่มตาจง ผลการเปรียบเทียบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาษาไทยได้คะแนน ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ภาษาอังกฤษได้คะแนน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คณิตศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบสามจุดห้าหก วิทยาศาสตร์ได้คะแนน สามสิบสองจุดสอง คะแนนรวมเฉลี่ย สามสิบสองจุดศูนย์แปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภาษาไทยได้คะแนน ห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ภาษาอังกฤษได้คะแนน ยี่สิบหกจุดสี่สาม คณิตศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม วิทยาศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบสี่จุดหกสี่ คะแนนรวมเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดหกสี่ จากการเปรียบเทียบทั้ง สี่ รายวิชา มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศคือ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตารางเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านหนองมดแดงราชประสิทธิ์วิทยาคม ภาษาไทย ได้คะแนน ห้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มตาจง ภาษาอังกฤษได้คะแนน ยี่สิบหกจุดสี่สาม อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มตาจง คณิตศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สาม อยู่อันดับที่ สาม ของกลุ่มตาจง วิทยาศาสตร์ได้คะแนน ยี่สิบสี่จุดหกสี่ อยู่อันดับ สอง ของกลุ่มตาจง สรุปคะแนนเฉลี่ยรวม สามสิบหกจุดสี่ห้า อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มตาจง สอง นโยบายการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนได้ดำเนินกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยกลไกคณะทำงานและใช้โครงงานคุณธรรม เป็นเครื่องมือที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ส่งผลให้พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียนลดลง และเกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทำให้เกิดองค์ความรู้นวัตกรรมการสร้างคุณธรรม และมีการบูรณากับการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม สาม นโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ผู้บริหารเป็นผู้นำในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูมีเจตคติที่ดี มีความสามารถในการดำเนินงาน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างดียิ่ง โดยผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการดำเนินงานในสถานศึกษา มีสื่อและเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีแนวปฏิบัติดังนี้ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การจำแนกคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียนที่หลากหลาย การป้องกันช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียน การจัดกิจกรรมแนะแนว และการให้การแนะแนวในโรงเรียน และการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล รายงานผล และพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ นโยบายด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาการเกี่ยวข้องกับการอ่านการเขียนของนักเรียน โดยครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุ เพื่อใช้เป็นข้อมูลนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นเป็นรายบุคคล ครูใช้สื่อนวัตกรรมวิธีการในการพัฒนาและการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน และมีการวัดผลประเมินผลที่สอดคล้องกับการพัฒนานักเรียนแต่ละกลุ่มเป้าหมาย มีข้อมูลสารสนเทศด้านการอ่านการเขียนของระดับห้องเรียนโรงเรียน ผู้บริหารมีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงาน พัฒนานักเรียนเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนท้องถิ่นให้มีส่วนร่วม แก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนอย่างจริงจัง ห้า นโยบายการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที ในการจัดการเรียนการสอน ครูได้นำโทรทัศน์ จอภาพ และคอมพิวเตอร์ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีการเตรียมสื่อ วัสดุ และอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการนำไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดี แอล ไอ ที ครูมีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดี แอล ไอ ที ตามความเหมาะสม ครูมีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการเครื่องมือที่หลากหลาย ครอบคลุมองค์ประกอบและตัวชี้วัด หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละครั้ง แต่ละหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้ทราบถึงผลการเรียนรู้ของนักเรียน หก การจัดการเรียนการสอนทางไกลโดยใช้ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที หรืออื่นๆ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ให้ครูศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ และเตรียมการเรียนการสอนล่วงหน้าในเว็บไซต์ ดี แอล ที วี ครูมีการจัดทำและจัดส่งเอกสารการเรียนรู้สำหรับนักเรียน ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อพูดคุยให้คำปรึกษา และรับส่งเอกสารการเรียนรู้ ครูวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ทางไกล ผลการเยี่ยมบ้าน เพื่อนำมาทบทวนและปรับปรุงแก้ไข ตามบริบทของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการรับส่งใบงาน ใบกิจกรรม แบบฝึกหัด หรือแฟ้มผลงาน ตามข้อตกลงกับครูอย่างสม่ำเสมอ และสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ปกครองกับครูในการเรียนรู้ และในการแก้ปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน เจ็ด ด้านนโยบาย โครงการจัดทำข้อมูล Big Data ของสถานศึกษา โรงเรียนมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการจัดทำข้อมูลในระบบ เพื่อให้การบริหารงานในโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ ข้อมูลนักเรียน ครุภัณฑ์ อาคารและสิ่งก่อสร้าง ระบบสารสนเทศการบริหารการศึกษา ระบบบริหารจัดการผลการเรียน ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน โปรแกรมระบบแนะนำสำรับอาหารกลางวันสำหรับโรงเรียนแบบอัตโนมัติ โปรแกรมรายงานผลการดำเนินงานด้านยาเสพติดในสถานศึกษา โปรแกรมระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา โปรแกรมระบบรายงานการรับนักเรียน ระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษา และระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ แปด โครงการทำดีด้วยหัวใจลดภัยสิ่งแวดล้อม สาม อาร์ หนึ่ง จี โครงการจิตอาสา โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานมีกระบวนการส่งเสริมและการสร้างวินัยและปลูกฝังความรู้ความเข้าใจในการจัดการขยะมูลฝอยให้แก่ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมการลดการใช้ซ้ำและคัดแยกนำกลับมาใช้ประโยชน์ มีกิจกรรมการใช้ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่โรงเรียน มีการจัดการขยะมูลฝอยโดยการประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมและรักคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ในการบริหารการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองมดแดงราชประสิทธิ์วิทยาคม มีระบบการบริหารงานตามหลักการบริหารงานที่มีมาตรฐาน มีการนิเทศกำกับติดตามจากผู้บริหาร ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ส่งผลให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามแผนงานนโยบายที่กำหนด และสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ตามมาตรฐานของการบริหารงาน สี่กลุ่มงาน และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม เพื่อการพัฒนาให้มีมาตรฐานและคุณภาพในการดำเนินงานของสถานศึกษาต่อไป ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองมดแดง ราชประสิทธิ์วิทยาคม ขอขอบคุณท่านคณะอนุกรรมการทุกท่าน ในการออกตรวจเยี่ยม นิเทศ และกำกับติดตามโรงเรียนในครั้งนี้ โรงเรียนจะนำสภาพปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะแนวทาง จากคณะกรรมการทุกท่าน ไปดำเนินการปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาต่อไป
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย